หม่ำแจ๊สครับ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้มาคุยหรือมาขายครับเนี่ย
คู่เลยค่ะ ทั้งคุยด้วย
อ่า
มาคุยด้วยมาขายด้วย
มาขายด้วยค่ะ
สองอย่างเลยครับ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะ ต้องถามพี่ๆทั้งสองคนปกติเนี่ย ไปร้านนวดเนี่ยจ่ายเท่าไหร่กันคะ
เออ
นวด ก็พันแปดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยผมไม่
อันนี้พันแปดเท่าไหร่
ผมไม่เกินสามร้อยสามร้อยห้าสิบเอง
เออ
เออ
ใช่ไปนวดไม่แพงยังอ่ะ
นั่นสิ
โอ้ยอันมันโป่งแล้วแปลมันโป่งแล้ว
<laughs> อยากจ่ายถูกลงไหม
มันมีหรือปวดมงปวดเมื่อยแล้วจ่ายถูกลงเนี่ย
ไม่ใช่หนู
เฮ้ย
อะไรนะ
ไม่ใช่นี่ หนูเนี่ยแหละ
เอออย่าพูดเล่นนะ
แต่อันนี้เนี่ยเขาบอกเนี่ยนะคะ จ่ายรอบเดียวแล้วจบเลยไม่ต้องไป
เอ
เออ
ส่งไปต่อเลย
อ
อ้าวคุณมิ้นนะคุณมิ้นน
ใช่
ค่ะ
รัชพร
ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ คือหลายท่านเนี่ย เวลาปวดเราก็จะนึกถึงหมอนวด คนทั่วๆไปอะเนาะ
ค่ะ
อ่าใช่ เราก็ปวดไง เราก็นึกถึงหมอนวดไงพ่อ
ทำไมมองคนเดียววะ
คิดดีไม่ได้เลย
<laughs> เออแล้วเวลาเข้าร้านนวดก็คือจ่ายกันแพง
เออ หน้าหึ่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
วันนี้นะ <laughs> ทุกวันนี้หลาย ๆ บ้านเนี่ย
เออ
แม่บ้านเนี่ย
ครับ
จะตามหาสามีไปรอยืนรออยู่ร้านนวดเลยนะ
เออ
สามีเข้าแต่ร้านนวดบ้านเบิร์นไม่กลับเลยนะ พูดถึงใครนะ
แต่ตอนนี้
อ๋อ โอเค
แต่ตอนนี้ไม่ต้องเข้าร้านนวดแล้ว
ใช่ไง
มันมีวิธีที่แบบทันสมัยขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้น
ถูกต้องเอาแบบง่ายๆ
อ่า
จ่ายสบายๆ จ่ายทีเดียวแล้วจบ คุณแม่บ้านไม่ต้องไปตามสามีที่ร้านนวดแล้วนะคะ
ใช่ เขาก็อยากเขาก็อยากจ่ายทีเดียวมันจบไปแล้วเขาอยากจ่ายแบบนั้นแหละ
<laughs>
มันตามไม่เลิกนี่แหละใช่ป่ะแจ๊ด
แนะนำตัวนี้นะคะ น้ำมันนวดเพรียวลม
เพียวลมใช่ไหม
ใช่ค่ะเพรียวลมคือของเราเนี่ยเน้นใช้สมุนไพรและของเราเนี่ยเป็นตำรับยาที่ได้รับการจดทะเบียนด้วยนะคะ
ค่ะ
สมุนไพรที่เราใช้เนี่ยขึ้นทะเบียนถูกต้องเอ
หุยแล้วข้างในเนี้ยมีส่วนผสมของอะไรบ้างคะ
อ ตัวนี้นะคะหลักๆก็จะมีเหง้าไพรสดเถาเอ็นอ่อนอ่า
เฮ้ย เงาไผ่สด
ใช่ตรงนี้ตัวหลักเลยนะพ่อนะ
เฮ้ย
เออ
รู้จักอ่ะ
ก็ก็เฮ้ยไปก่อนสิ ก็เออเอาตามเขาไป
คุณไม่รู้ก็นั่งเฉยๆก็ได้
ให้ดูเขาดูว่าดูดูว่าเรารู้ไปด้วยไง
คนไม่รู้มันย่อมไม่
นี่ขายของไม่เป็นไงร้าน ร้านเสื้อผ้าไม่นานแล้ว
เอียดเออ
ขอดมกลิ่นขอดมกลิ่นหน่อยดิ
ได้เลยพ่ออ่ะลองอ่ะพ่อพ่อถืออ่ะนี่อ่ะ
ทำไมมันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอ่ะ
ลอง เดี๋ยวแม่พ่อ
เปิดก่อนสิ
เปิดก่อน
ต้องเปิดค่ะ
เออ
เปิดก่อน ดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะ ไม่ต้องหมุนดึงได้เลย นี
อืม่ อืมฮะ
เห็นไหม ใช่ไหม
อืมหอมอ่ะ
เออ ไม่จะบอกว่ากลิ่นเขาหอม คือปกติเรานึกถึงน้ำมันนวดอ่ะ
อืม
มันจะเป็นยังไงคะพี่ปอเปี๊ยะ
คือยอมรับเลยตัวเองใช้ตลอด
อ่ะ
หนึ่งฉุนนะเดินมาผ่านไปร้อยเมตรเนี่ยได้กลิ่นเลย
อืม อ่ะ จ้ะ
แล้วนอกจากกลิ่นเนี่ยนะคะ คือเอาจริงๆอะไรคะเป็นอะไรคะ
ว่าจะฉีดเข้าจมูกเข้าตาตัวเอง
มันไม่ใช่ยานะ
ว่าจะฉีดให้มันดมๆหน่อยสิเงยขึ้นหน่อยเดียวเข้าตาเลยเมื่อกี้ คือคือจะคือคือจะจะเล่นเมื่อกี้เล่นต่อก็ไม่กล้าเล่นกลัวเสียฟอร์มไง เลยนั่งนิ่งๆน้องเขาเห็นเหมือน รักษาฟอร์ม
พี่หม่ำสาวๆชอบกลิ่นนี้นักศึกษามหาลัยน้องๆ
ผมไม่ชอบผมรักเมียผมครับ
อ๋อ
โอ้โหช่วย
ได้ทีเอาใหญ่
สาวแก่แม่ไม้ก็ชอบนะกลิ่นเนี้ย
อืม
เออ
เออแล้วเวลาปวดปั๊บก็ฉีดเลยไม่ต้องทาใช่ไหม
ฉีดได้เลยค่ะคือจะฉีดแล้วนวดก็ได้
อ๋อ
จะจับจับนิดนึงเค้นเค้นเฟ้นเฟ้นหน่อยก็ได้หรือจะฉีดไปเลยไม่ต้องนวดก็ได้อย่างเงี้ยค่ะฉีดในข้อบาไหล่แบบเนี้ย
เออ เออ พกพาง่ายด้วยไง
ใช่พกพาง่าย
แก้อาการปวดด้วยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย
ถูกต้องใช่ค่ะแล้ววันนี้นะน้องขออนุญาตจัดโปรพิเศษให้เลยสำหรับรายการวันนี้สำหรับคนที่ชมอยู่เท่านั้นเพราะปกติของเราเนี่ยมีวางขายหน้าร้านขายยาแต่หน้าร้านขายยาไม่ใช่ราคานี้นะคะปกติแล้วตกเฉลี่ยขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ใครคว้าโปรโมชั่นนี้ทันเหลือขวดละหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทเอง
เออ เออ เฮ้ย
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 เฮ้ยใช่ไหม
คุ้มนะ
ถูกกว่าเสื้อผ้าร้านแจ๊ดอีก
ทัน
ก็ต้องถูกกว่าสิคนละอย่างกันอ่ะนั่นมันเสื้อผ้า
เออไม่เหมือนกันค่ะเออซึ่งวันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นให้เลยซื้อสี่ขวดแถมฟรีไปเลยอีกสามขวด
เฮ้ย
เจ็ดขวดค่ะ
ซื้อสี่แถมสาม
ใช่เจ็ดขวดค่ะปกติต้องจ่ายราคาเกือบ
นี่เป็นไปได้ยังไงวะ
สามพัน วันนี้
ป้าโต ว่าตอนนี้จ่ายเท่าไหร่ครับคุณคุณมิ้น
จ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะเอ
ว้ายตายแล้วมีที่ไหนวะเนี่ย
อมีเออ <laughs> มีแค่ที่นี่จำกัดแค่ร้อยสายนะคะกดโทรด่วนเลย
เนี่ย
ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ แอท โกลเด้นเซเว่น ค่ะ
มีแค่ร้อยสายเท่านั้น
มีแค่ร้อยสายวันนี้ต้อง
ซื้อสี่
ซื้อสี่แถมสาม
นี่
อ่าคุ้มนะ
รวมแล้วเจ็ดขวดใช้ได้เกือบปีนะคะถ้าเกิดใช้คนดีแต่ถ้าเกิดแบ่ง สาวๆหลายๆจังหวัดอย่างเงี้ยทั่วทุกประเทศไทยโดยเฉพาะแบบ
อืม ก็ฝากฝากใครซื้อไปฝากไปฝากใครก็ได้ที่ชอบปวดเมื่อยอ่ะ
ได้เล
เชียงรายเชียงรายส่งไหมคะเชียงราย
ยใช่ ส่งฟรีเหมือนกันค่ะที่นั่นนะคะเหมาได้ค่ะ
เพิ่งเพิ่งโอนบ้านบ้านน้ำท่วมเพิ่งโอนแล้ว ซื้อหลังใหม่
เขาซื้อทำไมให้เขา
ซื้อบนดอยเลยที่ไม่ไม่ท่วมแล้ว
โอ้แล้วไปหาไม่ลำบากเหรอ
ก็นั่งคอสิตังกูนั่งงอไป
ขวดนี้นะคะที่มิ้นถืออยู่ตัวนี้นะคะนี่คือน้ำมันนวดสมุนไพรเพรียวลมค่ะของเราเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ขึ้นทะเบียนทางยาไม่ว่าจะเป็นตัวไพรสดเราก็มีให้นะคะเถาเอ็นอ่อนเง่าว่านเอ็นเหลืองตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะคะใครมีอาการปวดกล้ามเนื้อสามารถใช้ได้ฉะนั้นวันนี้ให้เพรียวลมขวดนี้เป็นตัวช่วยบรรเทาปวดต้องขวดนี้นะคะกับโปรโมชั่นสุดคุ้มจัดให้หม่ำแจ๊สวันนี้ที่แรกเลยค่ะคุ้มจริงๆครบยกเซตคุณเอาไปเลยเจ็ดขวดซื้อสี่แถมสามซื้อสี่แถมสาม เจ็ดขวดนี้สามารถใช้ได้เกือบปีเลยนะคะปกติต้องจ่ายเนี่ยเกือบ สามพัน วันนี้รีบโทรให้ทันค่ะจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นกดโทรด่วนเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด หรือว่า add ไลน์ก็ได้นะคะที่ แอท โกลเด้นเซเว่น สั่งวันนี้ส่งให้วันนี้ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะขอเลยละกันหน้าร้านขายยาปกติเราขายอยู่ขวดละสามร้อยเก้าสิบวันนี้ขออนุญาตร้านขายยาทั่วประเทศนะคะที่วางของเราจำหน่ายอยู่เราขอหั่นราคาจำกัดแค่ร้อยเซตไม่ได้ให้ทุกคนนะเฉพาะคน
อืม เฉพาะที่นี่ที่เดียว
เฉพาะที่นี่ที่เดียวเฉพาะคนโทรทานจากขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทจะเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทแล้วมัน
เอาที่ที่ที่พูดไปเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือขวด
เหลือหกสิบสายเองเหรอเฮ้ย
ฮะ
ไปแล้วสี่สิบสายแล้ว
รีบ รีบโทรค่ะรีบ
รีบนะ
ฮะ
โทร
สี่สายแล้วเหรอ
เออ เออ
เอลรีบโทรนะเพราะว่ามีแค่ร้อยสายเท่านั้น
ใช่แล้วแล้วของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีขาย
ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้ว
ไวมาก
โอ้โหนี่ใครโทรอะไรกันนักหนาเนี่ย
ห้าสิบสาย
เออ
เออ
อะไรฮะ
เช็คซิพี่แจงโทรหรือเปล่า
แต่วันนี้เขาไม่สบาย
อ๋อ
เป็นอะไรไม่สบาย
อาหารเป็นพิษ
ก็ของสกปรกนี่ ก็บอกมีกิน
เขาสักยาหรือเปล่า
ก็บอกมีกินซุปไก่ที่มันมีคาโนซีน
เคยกินแล้วเป็นก้อนอ่ะใช่ไหม
พักพักผ่อนเพียงพอบอกว่าวันนี้ อ่ะตอนนี้เลย
ใช่แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าราคานี้พิเศษจริงๆปกติหน้าร้านขายยาเนี่ยขายดีมากๆนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวชอบมากซื้อตุนซื้อฝากซื้อแจกฉะนั้นวันนี้ค่ะเป็นราคาพิเศษให้เฉพาะพ่อพ่อแม่แม่ชาวไทยต่างชาติจะซื้อเราเป็นลังจะซื้อเป็นล็อตใหญ่ๆคุณก็ได้ราคาหน้าร้านขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทอ่ะมีอาการอีกแล้วเหรอคะ
อืม ใช่ เหลือสามสิบเจ็ดสาย
โอ้ยรีบโทรรีบโทร
ฮะนะไปไวมากนะคะไปไวเพราะว่าวันนี้คุ้มจริงๆค่ะเหลือแค่ขวดละหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทแล้วขวดก็คือสวยอ่ะคือมันยกออกมามันไม่อายใครนะมันเป็นสเปรย์อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะเห็นบอกว่ากว่าจะได้แต่ละขวดมาเนี่ยเขาใช้เวลานะ
บ่มนานค่ะบ่มนาน
ใช่คือยากมาก
กี่เดือนกี่ปีเนี่ย
ก็โอ้พอกว่าสามเดือนกว่าสี่เดือนกว่าจะออกมาผลิตได้ก็คือเราต้องเลือกที่แบบได้คุณภาพเท่านั้นต้องเจ้มจนเท่านั้นจริงๆอันเนี้ยใช้ได้หมดเลย
อืม คนที่อายุห้าสิบขึ้นไปเนี่ยควรติดบ้านไว้เลยแหละ
ใช่
ทดติดบ้านไว้เลยแหละเผื่อมันงองแงงงขึ้นมาได้จะได้ฉีดทันท่วงทีเลย
ต้องมีติดบ้าน แล้วบางคนอายุเยอะแล้วยังอุ้มลูกอุ้มหลานอย่างเงี้ยมันต้องแบกต้องเยอะต้องอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนนะคะเกษียณแล้วยังไม่หยุดทำงานก็ยังต้องใช้ร่างกายอยู่ก็เอาตัวนี้ไปช่วย
อืม อืม
อุ้ยแต่เมื่อกี้
วัยรุ่นก็ใช้ได้วัยรุ่นก็เป็น
นะคะ
เนี่ย
ใช่
บางทีมัน
แต่เมื่อกี้
ใช่
เดินมากๆมันเมื่อย
เมื่อกี้ป้าเปียใส่ชุดขาวใช่ไหมแล้วพอฉีดใช่ไหมคะมันไม่มีสีไม่มีอะไรเลยอะพี่
อืม
ใช่ตัวนี้ไม่สีไม่ติดเสื้อผ้า
อืม
เฮ้ย
ฉะนั้นคนที่เข้าวัดปฏิบัติธรรมสายบุญเป็นคนดีนั่งสมาธินานๆอย่างเงี้ย
โอ้ดีดีดีนั่นฉีดเลย
อืม
เออ
ปกติใช้น้ำมันนวดแล้วมันจะเลอะชุดขาว
อ่า
อันนี้ก็คือฉีดปุ๊บเสื้อผ้าสีขาวชุดของเรานะคะหรือว่าผ้าปูที่นอนไม่เลอะนะคะย้ำโปรนะคะวันนี้ซื้อสี่แถมสามรวมแล้วเจ็ดขวดนะคะเจ็ดขวดเนี้ยคือใช้ได้ถ้าคนเดียวก็ใช้ได้ประมาณแบบโอ้เกือบปีเลยนะเกือบ
อืม
ครับ
ปีเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเป็นขวดพกพาเนาะเอาไว้ที่ทำงานอันนึงที่
ค่ะ
อืม
บ้านหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่พกพาก็ได้เหมือนกันนะคะทั้งหมด
อืม ในรถในรถอีกขวดหนึ่ง
ในรถก็ได้ค่ะด้วยความที่เราเป็นขวดแก้วฉะนั้นเวลามันโดนความร้อนเนี่ยสารสกัดต่างๆคุณคุณสมบัติมันไม่หาย
เออ อืม
มันยังอยู่อืม
ออกไปด้วยมันยังอยู่ในนี้นะคะทั้งหมดรวมกันเจ็ดขวดวันนี้ปกติแล้วเกือบ สามพัน นะคะวันนี้สำหรับคนที่โทรทันในโชว์เท่านั้นของเหลือน้อยมากแล้วนะคะเหลือแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจากขวดละสามร้อยเก้าสิบเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทค่ะ
ก็คือจ่ายทีเดียวเลยเจ็ดขวดนี้ก็คือซื้อสี่แถมสามนี่แหละก็เก้าร้อย
ว้า ว
ใช่
เก้าสิบเก้า
ก็อยากสั่งก็ได้เลยนะตอนนี้นะครับผม
ค่ะใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันใกล้ช่วงเทศกาลแล้วเนาะก็สามารถซื้อเป็นของขวัญให้ญาติผู้ใหญ่ให้คนที่เคารพรักอย่างเงี้ยได้เลยรีบกดโทรนะคะศูนย์
อืม
สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอหรือว่า add ไลน์ก็ได้ที่ แอท โกลเด้นเซเว่น ได้โปรดีจริงๆวันนี้รอบหน้าถ้าเกิดสมมติมาเจอกันอาจจะต้องจ่ายค่าส่งหรือของอาจจะน้อยลงเพราะว่าตอนนี้พูดตรงๆอะไรอะไรก็แพงขึ้นแต่เรายังตรึงราคาไว้ให้ให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่โทรทันเท่านั้นเลยค่ะ
ใช่ มาเลยรีบโทรเลย
อ่าครับผม
นะ
อืม
ขอบคุณคุณมิ้นมากนะครับวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าครับ ความสนุกยังรออยู่
ครับ
ใช่ค่ะ
ไปไหนก็ไปกันก่อนแล้วค่อยมาดูใหม่อีกทีแล้วกันครับ